สำบายดีป่าลุง มาพ้อกับช่อง
สบายดีพี่น้อง
เขยหล่าป่าลุงเอ้ย
ลุง
เขยหล่าขนไก่
มาเบิ่งไก่ปี้ มาเบิ่งไก่ปี้บักน้อง
ลังละห้าโตป่าลุงเอ้ย
มาดามมาเข่าแล้วบ่เฮ้ย
ปินมาพี่ ปุ๊บ เออ ถ่ายเอาดอกกลางกัน
เอ้ย
เอาแบบคือรั่วต้องตัด
ฮอดจักโตแล้วนี่
ที่ขึ้นรถบ่ลูก
กี่ตัวแล้ว
สองลังก็ 10 นะ
เออ โตอยู่นี่แหละ ปินมานี้กับปินมานี้ โตกระตัด
ไอ้เติ้น ไอ้เติ้นมาขนไก่ด้วยนี่
หอมจังเลย
คันซากไก่บ้านเฮาน่ะยกบ่ได้ ได้เถื่อ 10 โลน่ะ เติ้นน้อย
ลังละห้าโต
ว้า ขวกเอาน้องมาปี้
ได้ 15
ขวกเอาน้องมาปี้ มาปี้ ขวกเอาน้องมาเลย เออ
ลุงขายไก่ก็ดีใจว่ะ
ลุงขายไก่แล้วดีใจ
ดีใจอีกบ่
อุ้ย หัวพูดมันไป
พักเลยนะ
พักแล้ว
อะไรที่มันนั่นอ้วนๆ น่ะ แดงๆ น่ะ
สาวเอื้อยเป็นคนๆ ทางในป่าลุงเอ้ย
โอ้ เพิ่นไปอยู่โน่นอีก
แม่มันบ่ไข่ เพราะว่าตัวเฒ่าอ่ะ เขากินหัวอาหารไข่ใหญ่ เอาไว้เก็บไข่ตัวเองเนาะ ไม่ไหวจะหัว ไม่ไหวจะหัวอาหารทางคน เติ้นน้อย ตา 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 ตา
ขึ้นโลด
เติ้นค่ะ
ได้เท่าใดแล้ว
10 20 30 35
ได้ 35
40 กับตัวนี้ 45 ใส่สองกล่องนี่
ถ่ายหม่องเดียวเลยเนาะ
กล่องละห้า
โอ้ย หัวหน้าน้อย ขึ้นรถไปส่งไก่บ่น่ะ
ไปส่งไก่
ไปส่งไก่นำลุง เอาเติ้นน้อย ไปส่งไก่
คนแบบเลยสะเอื้อยกับลุงแหละ
ดีใจบ่ลูก ทำดีใจที่ได้ไปนำลุงบ่น่ะ จ้า จ้า จ้า
ลุงเทนนำไปเลย
ไป 70ก็เลยเป็น100 กว่า
จับดีๆจับดี
มาได้เศร้าโต
เป็นตากล้องให้ลุงชินไปเลย
เศร้า
ไปได้เก้าโต
อะไรอันนี้
ขอบคุณหลาย
บ่ จะแก๊สนะ
ๆ50 50 โต
50 โตบ่
ได้สี่แก๊ส
10 แก๊ส
ยังอีกสองแก๊สก็ไปเอาเลยไว้เด้อไว้เด้อ
สองแก๊ส
ไม่พ้นก็มาเลยไปเลย
สิน คือว่ายังอยู่สองนั่งกูเบิ่งดู
ลังบ่พอบ่
ให้ไปก็คืนหอดมาแล้วนะพี่น้องต้องเคยเก็บไข่มันคือมือ
กินฮอดมันแล้วมันได้สิได้ไข่ไร้ของเจ้าอ่ะ
กินหอดมาแล้วเลี้ยงมันมาเลย
ใจวิววิว ทำไมไปอยู่คนอื่นเดี๋ยว ฉันจะเสียใจมากเลย กำลังขาย
นี่เกือบ
อยู่กันมาแบบ
180 ฟองนี่พี่น้องมันไข่
เขาผ่านความเป็นความตายกันมาแล้ว เราผมลงมาหลุดหอดหาแล้ว หอดหาแล้วผมลงมา คือแบบว่าเขาผ่านความเป็นความตายกันมาแล้วเนาะ เป็นว่า
นี่ร่างหนึ่งอยู่ข้างไทย
หาไปอยู่ข้างบน
อะไรแหละ
ก็ได้50
50 ตัวนี้
55 ตัวนี้
จะก็ทั้งหมดนะ
70
70เอ้าคือว่าเลยว่าร้อย
70
ไป
ไปร้อยขึ้นรถไปส่งไก่ไป
เรื่องล่างสวยๆผมมาใส่ ผ่านไปโซ่
กำลังคนไปเลย
บรรยากาศก็ครึ้มๆฝนนะคะ
บัตรสิขายไก่ผมบ่มีร่างกันเลยไปเอาถ้วยออก
บอปกติก็ล่างสวยแล้วนะ ที่มาไหว้
สอบพี่แกะไปเลย จะเอื่อยเป็นคน
ล่างสวยเลย
มาเกลือบัดนี้ก็มันหน่อยลงบัดนี้ก็ สีต่างๆแล้วบัดนี้
ว่าโลดนี่มันสิลง
เฮ็ดได้บัดนี้ไก่ใส่กระสอบบ่
ล่างอยู่ในพี่มี่ใจจะบรรยากาศ
ที่แล้วเลยแหละไปเลย
นี่จะสั่งให้ฉันอุ้มโอ้ย
55บอลเนาะ
บ่เป็น60แต่บ่
55ตัวนี้มัน
จังหวะ
เอาเลยซองล่างจะเหรอวะ อ้าว ลงหนาลงลังนะมันก็จะเถาอยู่
60ตัวนั้น
60ตัวนี้บ่ก็เลยอีกซองล่างเนาะพี่อ่ะกัน60
4 13
บอตัวนี้บ่ไว้
ตาย
มันยองๆอยู่นะราคามันน่ะสกปรก
60 จะโตแล้ว
60แล้วค่ะ
60 ยังสองแผงปะลุง <laughs> สองลัง
จะแถมทำไม
ก็ 70 ปะลุงเอ้ย
ลังละห้าโต
โตละ 300 ให้แถมบ่
เอื้อย ล้างน้ำก็มาไว้เลยเด้
ล้างน้ำใหม่แล้ว
ก็อยากเห็นอะไรได้
จับเบาๆ
มาเลย ปิดเลย
65 ตัวนี้แม่นบ่
ปิดเลยลุงทินนะ
มันขาดนี่ หางมาเลย ผมเป็นแผนกยก
โอ้ย นี่ฮู้แล้ว
ลุงทินก็เป็นคนขนมาใส่
ไข่ใหญ่บ่ว่า
<laughs>
ใหญ่ ใหญ่เด้ ส่ำข้อมือนี่ เออ
<laughs> ส่ำข้อมือ
70 แล้ว
จ้ะ
โอเค เอาไปตัว 70 ตัวพอยัง มันแบก หาว่าห้ามไว้
ล็อก
ต่อ
12 5
เอาไป ไปนี่เอาไป
เหลือเท่าไหร่บาทเนี่ย เหลือจักร้อย
สิแล้วแล้วปะลุงเอ้ย
เหลือร้อย
เอาไป 70 โตพี่น้อง นี่
ครับจ้า 14 ลังครับผม 14 ลัง ลังละห้าตัว
รังละห้าตัว
ครับผม
10 รังก็ 50
10 ลังก็ 50 5 4 5 20 4 ลังก็
4 5 20
ครับผม 20 70 ครับผม
<laughs> 70
4 5 20
จ้ะ
เป็นเงินสิ
เผลอๆ ไปกับไข่นำอีก
เท่าไหร่นะ
โอ้โห
35 35,000
35,000
ครับผม
คันโตละ 300 นะ
ครับ 35,000 บาทครับผม จ่ายสดนะครับ
<laughs>
บ่เชื่อบ่ทวง
เอานำบ่าวหมี
มาทางหน้าสิไปเลย ปิดดูลุง มันบ่สนิทบ่ บ่ ตัวไก่นะแม่ ตัวผ้าเขียวนะมันสิไปเด้อนะ มันบ่แม่นผ้ามันบ่
ฝามันใหญ่กว่า มันคนละอย่างกันนะนี่
<laughs>
ต้องโทษลุงแหล่เด้อ ลุงแหล่เป็นคนปิด
ฝาใหญ่มา
แสดงว่าคนไปส่งต้องขึ้นไปนำ
แหน่
เอ้ย เอื้อได้นั่งถ่าย
เนาะ บ่นั่งถ่ายมันไปเฮ็ดแนวใด
ฝาเขียวมาใส่ มันชอบฝาดำเนี่ย
ชอบผ้าดำบ่ลุง
ครับ
ฮะ มันมีใจยิงขาไก่
วันนี้ยิ่งแย่เลย บ่าวล็อกไม่ได้ ไม่มี
อ้าว กะอย่าซะ มันบ่มีเด้ มันมุ่นมาเลย ซุมนั้นมันหักมาเลย ลุงเอ๋ย
อะไรมันปิดไม่ได้เหรอ
ไปแล้วนะฮะ
ไปแล้ว 70
มันใหญ่กว่า ฝามันใหญ่กว่าตัวนี้
นั่นแหละ ทำไมไม่เอาลงข้างล่างล่ะ
เต็งเอา
ไปเด้อ
ยกออกมาแล้วลงข้างล่าง
ซั้นกะยกมาพี้ก็ได้ลุง เอาซุมนี้ขึ้น
แถมหัวอาหารด้วยครึ่งสอบ
เออ เผื่อย่านมันบ่ได้กินบ่
เอาต้น 300 ขนาดต้นละ 200 ขนาดต้นละ 200 ยังอยากให้แถมเนาะ เออ
ฟ้
ามันก็สีดำสิคะอีหนู พู้น
นี่ลุง เบิ่ง
เท่าไหร่ 225 ก็เอาไปละ 70 ก็ยังเหลือ 100 กว่า
เหลือ 155 เหลือ 54 ลงมาแม่เติ้น ลงมา ลงมา ฝนสิตกนะ
ฝนสิตกก็บ่ได้
ขึ้นรถ น้องเทนขึ้นรถ
บ่ ย่านไก่นี่แหละ <laughs> มันสิหนาว ไก่มันสิหนาว
ขึ้นรถ น้องเทนขึ้นรถ
ขึ้น คันสิไปกะไอ้เทน
งมหอยพู้นบักเทนนั่น
แหน่ แผนกงมหอยบ่ ป๊าด เป็นตาหนาว อีหยัง
ลุงบ่ให้ไปงมหอยซ้ำ ลุงให้ไปหมาง
เออ
หมางเลยนะ มันคาไม้คายังอยู่
ทางเฮ้ย
ทางนะไผ เฮ็ดทุเรียนบ่
ลักหัวผัดอยู่คุ้มไม้
เวียดกับไผ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายลุง
อย่าขี่รถ ไปเถอะ ไปเถอะ แม่พาขี่รถ
มีแต่
มีแต่ถาม
ไป
กับพระนี่จะไปได้ไง
ขี่รถเด้
แน่นตึ๊บ
ขี่รถเด้
อ้าว ลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ซ้ายเหรอ
กับเขยหล่า สบายดี
เดี๋ยวมานั่งข้างหลังสิ